สวัสดีค่ะ ของขวัญนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการเตรียมผิวและการแต่งหน้าสำหรับสาวผิวมันนะคะ
ตัวแรกตัวนี้เลยนะคะ Skinsista นะคะ จะเป็นสกินแคร์ช่วยควบคุมความมันนะคะ
ใช้ทาทั้งหน้าหลังล้างหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเจลนะคะ ทาแล้วซึมง่ายมากๆ ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้น และมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ จากสารสกัดดอกดงเบกเกาะเชจูประเทศเกาหลีนะคะ ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสควบคุมความมันและยับยั้งเชื้อแบคทีเรียสาเหตุการเกิดสิวและลดสิวด้วยนะ ตัวนี้ผ่านการรับรองจากแพทย์นะคะ ว่าอ่อนโยนต่อผิวและเหมาะกับทุกสภาพผิวเลย หลังจากนั้นเราก็จะทาพวก primer ที่ช่วยคุมมันต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยขวัญใช้ Makeup Forever นะคะ Step วันนะคะ ทาแบบแต่ต้องรีบทาหน่อยนะ เพราะว่ามันแห้งไวมากนะคะ ตัวนี้จะช่วยควบคุมความมันอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปขวัญจะใช้ Cezanne นะคะ ที่เป็น primer ช่วยปกปิดรูขุมขนนะคะ ทาบริเวณรูขุมขนเลยค่ะ ตัวนี้จะช่วยปกปิดให้มันเนียนขึ้นนะคะ แล้วขวัญก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ของ Maybelline รุ่นนี้ที่เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ ช่วยปกปิดแพนด้าใต้ตาและพวกรอยสิวต่างๆได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วขวัญก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ ในการกดๆให้เนื้อคอนซีลเลอร์นะคะ มันซึมลงไปนะคะ แล้วก็ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับผิวนะคะ แล้วขวัญก็จะใช้ Estee นะคะ สี Bone นะคะ ตัวนี้คุมความมันดีมากๆ เหมาะกับคนหน้ามันนะคะ ขวัญก็จะทานะคะ โดยการใช้ฟองน้ำเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆกดให้ทั่วใบหน้านะคะ อย่าใช้วิธีลากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้รองพื้นเป็นคราบได้ใช้ shading ของ Canmake นะคะ ตัวนี้จะออกแนวแบบสีเหลืองนิดนึง เข้ากับสีผิวคนไทยนะคะ ทาบริเวณใต้โหนกแก้มนะคะ คาง แล้วก็หน้าผาก แล้วก็สันจมูกด้วยนะคะ สำหรับคิ้วนะคะ ขวัญจะใช้ Wynme นะคะ สี Asian นะคะ ตัวนี้จะเป็นเจลเขียนคิ้วที่กันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็สำหรับคนหน้ามันนะคะ มันจะไม่ทำให้คิ้วเราเนี่ยไหลเยิ้มหรือว่าหลุดออกจากใบหน้าเลยนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าเราจะมันแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนหน้ามันนะคะ วิธีการเขียนนะคะ ขวัญจะเขียนใต้ท้องคิ้วก่อน แล้วก็ลากออกไปบริเวณหางคิ้วนะคะ จัดการทำให้หางคิ้วเนี่ยมันดูแบบแหลมๆนิดนึงนะคะ มันจะได้แบบคมๆนะคะ แล้วเราค่อยๆถมสีนะคะ ให้เต็มคิ้ว แล้วเว้นบริเวณหัวคิ้วไว้นะคะ เราจะใช้แปรงปัดนะคะ ให้มันดูฟุ้งๆนะคะ สำหรับอายไลเนอร์นะคะ ขวัญจะใช้อายไลเนอร์ที่กันน้ำกันเหงื่อนะคะ และที่สำคัญคือ คนหน้ามันเนี่ยหนังตาจะมันด้วยถูกไหม เราต้องเลือกอายไลเนอร์ที่มันไม่เยิ้มไปกับความมันบนหนังตาเรานะคะ ขวัญใช้ยี่ห้อนี้เลยเป็นยี่ห้อใหม่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้ดีมากๆ มันไม่เลอะระหว่างวันเลยนะคะ วิธีการเขียนก็คือค่อยๆเขียนไปทีละนิดนะคะ บริเวณขอบขนตา คือเขียนตั้งแต่โคนขนตาเลยนะคะ ขวัญจะไม่เน้นเขียนแบบว่าหนามาก แล้วก็วิงหางออกไปเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลุคนี้นะคะ ขวัญจะติดสติกเกอร์ตาสองชั้นด้วยนะคะ นี่คือเขียนเสร็จแล้วนะ ต่อไปขวัญจะใช้สติกเกอร์ติดตาสองชั้นนะคะ ของบอกต่อนะคะ ติดบริเวณรอยพับชั้นตาเก่านะคะ ถ้าเราไม่ติดทับตรงนั้นเนี่ย มันจะไม่สามารถแบบเป็นชั้นตาที่ใหญ่ขึ้นได้ เราต้องติดทับรอยเก่านะคะ มันจะเป็นรอยแบบย่นๆทับๆของเราอะค่ะ ติดเข้าไปเลย ตาเราก็จะดูโตขึ้นด้วยนะคะนี่ ต่อมาเป็นการปัดแก้มนะคะ ขวัญใช้ Catrice นะคะ สี Sunrose Avenue นะคะ ตัวนี้มันจะออกแบบว่าสีแดงน้ำตาลนิดนึง คือดูเป็นธรรมชาตินะคะ ปัดให้ทั่วแก้มเลยนะคะ คือไม่ใช่ ไม่ใช่ทั่วแก้ม มีบริเวณโหนกแก้มนะคะ และเทคนิคของขวัญก็คืออาจจะปัดบริเวณ เอ่อ จมูกเรานิดนึงนะคะ ให้ไปดูแบบว่าสุขภาพดีนะคะ ขวัญใช้ เอ่อ ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ Mega Matte Lip นะคะ ตัวนี้สี Sinful นะคะ จะเป็นสีชมพูน่ารักเลยเนื้อแมตต์ รุ่นนี้คนปากแห้งทาได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้แห้งกรังจนเกินไปนะคะ ไม่แห้งแบบแคร็กแบบแตกระแหงอะไรแบบนั้นนะคะ มันยังมีความชุ่มชื้นของมันอยู่ แล้วก็สีน่ารักด้วย ทาได้ทุกๆวันเลยนะคะ จะหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ สำหรับคนที่ เอ่อ หน้ามันนะคะ ทุกอย่างที่ขวัญลงไปก่อนหน้านี้มันจะเป็นเนื้อแมตต์ทั้งหมดถูกไหม แล้วหน้าเรามันอาจจะดูแบบแบนเกินไปนิดนึง ขวัญจะเลือกใช้ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ Highlight นะคะ อันนี้ของ HourGlass นะคะ มันจะช่วยทำให้หน้าเราดูมีมิติ แล้วก็เล่นกับแสงมากขึ้นนะคะ เนื่องจากรองพื้นที่ขวัญใช้เป็นเนื้อแมตต์นะคะ เพราะฉะนั้นก็นี่ค่ะ สาดเข้าไปเลยนะคะ เปิดไฟให้ผิว ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ขวัญจะฉีดสเปรย์นะคะ ที่ช่วยควบคุมความมันนะคะ ของ Urban Decay นะคะ ฉีดได้ทั่วใบหน้าเลย เมคอัพจะได้ติดทนบนใบหน้าเราได้ทั้งวันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลุคคุมมันนะคะ สำหรับสาวผิวมันนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุมมันตั้งแต่ขั้นตอนการลงสกินแคร์เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็ Skinsista นะคะ เจลบำรุงผิวนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Eve and Boy แล้วก็ Watsons นะคะ ที่ Eve and Boy มีโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่ด้วยนะคะ ก็วันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย